สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ส้มมาแชร์เทคนิคสุดเร่งรัดในการลดร่องแก้มภายในหนึ่งนาทีกันค่ะ วางมือแบบนี้ใช้ข้อนิ้วของเรานะคะ ลากจากกึ่งกลางริมฝีปากของเรานะคะ สักประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะคะ ลากไปตรงๆนะ ลากไปแบบนี้เลยกดน้ำหนักสักนิดหนึ่งนะคะ ทุกคนท่านี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อมัดปากด้านบน แล้วก็บริเวณมุมปากของเราซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญเลยนะคะ ถ้าเรายิ้มบ่อยๆ หรือใช้กล้ามเนื้อมัดนี้บ่อยๆ ก็จะเกิดร่องแก้มนั่นเองค่ะ ท่าต่อมาค่ะ เราก็จะใช้ข้อนิ้วนะคะ ใช้ข้อนิ้ววางแบบนี้นะคะ ข้างจมูกแล้วลากตรงลงมาจนถึงปีกจมูกแล้วช้อน แก้มขึ้นไปจนถึงขมับแบบนี้นะคะ ลากตรงลงมาช้อนแก้มขึ้นไปแบบนี้จนถึงขมับยกขึ้นไป สี่สิบห้า องศานะคะ ทำ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง ท่านี้นะคะ นอกจากจะทำให้ร่องแก้มของเราดูตื้นขึ้นแล้วนะคะ ก็ยังจะช่วยทำให้แก้มที่ย้อยหรือค้อยง่ายๆเนี่ยดูกระชับดูตึงขึ้นอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทำบ่อยๆเลยนะ ใครที่มีปัญหานี้นะเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนง่ายมากนะคะ อย่าลืมลองไปทำตามกันดูนะคะ หนึ่ง นาทีลดร่องแก้มสูตรเร่งรัด ใครชอบใครใช่อย่าลืมไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ส้มด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ